สวัสดีจ้า ทุกคนมื้อนี้มาพ้อกับน้อยอีกแล้วจ้ามื้อนี้พามาชมบรรยากาศเบิ่งจ้าบรรยากาศอยู่นี่อยู่หน้าบ้านเนาะจ้ะเนาะบรรยากาศดีดีจ้าแดดออกมื้อนี้วันศุกร์เนาะจ้ะเนาะมื้อนี้พามาทักทายจ้าสิคุยเรื่องการรักษาพยาบาลนี่แหละจ้าไปหาหมออยู่อเมริกาจ้าก็เลยเอาแอปเปิลกับอะโวคาโดมาสิกินนี่แหละจ้าก็เลยเอามาหั่นเว้าพอดี การกินแอปเปิลเนี่ยจ้าแอปเปิลเนี่ยมีประโยชน์แฮงจ้าหมออยู่นี่เขาก็จะแนะนำให้กินแอปเปิลเนาะจ้ะเนาะแอปเปิลกินมื้อละลูกเนี่ยสามารถต้านมะเร็งได้เลยจ้า แล้วก็อะโวคาโดนี่ดีสำหรับผู้หญิงจ้า มีสารต้านอนุมูลอิสระเนาะจ้ะเนาะ คือทั้งสองอย่างน่ะจ้าผลไม้ชนิดใดก็ดีเบิดอะจ้า เพื่อสุขภาพกินหลายก็บ่ดีกินน้อยก็บ่ดี ขอให้กินพอประมาณเนาะจ้ะเนาะ อันนี้ก็มื้อละลูก อันนี้มื้อละลูกสองลูก แอปเปิลเนี่ย แอปเปิลอยู่อเมริกามีหลายสายพันธุ์แฮงจ้า มีสีแดง สีเขียว สีชมพู หลายบริษัทหลายหลายแฮงจ้า มีให้เลือก ก็คือไผอยากกินแบบใดก็เลือกกินจ้า แอปเปิลเขียวนี่ก็ดีมีประโยชน์ด้วยจ้า แอปเปิลเขียว น้อยจะกินแทนบักม่วงเปรี้ยวบ้านเราเลยจ้า แอปเปิลเขียวเพราะว่าจะออกเปรี้ยวๆแล้วก็แซ่บแล้วก็มีประโยชน์พร้อมจ้า เพราะว่าอยู่นี่หาซื้อบักม่วงสดยากยากจ้าเพราะว่าเมืองน้อยอยู่เมืองน้อยจ้าจะหาซื้อยากแรงถ้าเมืองใหญ่เพิ่นอันนั้นหาซื้อง่ายอยู่เนาะจ้ะเนาะ ถ้าอยากกินบักม่วงเปรี้ยวก็ก็คือสตรอเบอรี่แล้วก็แอปเปิลเขียวนี่แหละจ้า ลางเทื่อบักม่วงที่มันกำลังจะสุกก็เอามากิน อันนี้ก็กินได้จ้า การรักษาพยาบาลอยู่อเมริกานี่บ่จ้า การไปหาหมอเอาแค่ เอาแค่การเป็นไข้เนาะจ้ะเนาะ เอาแค่การเป็นหวัดเป็นไข้นี่ล่ะจ้าบ่ต้องเว้าไกลไกลเราไปหาหมอถ้าเราบ่มีประกันสุขภาพบ่มีเอ่อ มีรายได้สูงกว่ารัฐบาลกำหนด อันนี้จะเสียเต็มราคาเด้อจ้ะเด้อบ่ได้ฟรี ก็คือเราไปหาหมอเทื่อหนึ่งไปหาหมอเอาแค่เป็นไข้เนาะจ้ะเนาะ ไปหาหมอเนี่ยอย่างต่ำก็คือหนึ่งร้อยเหรียญขึ้นไปจ้า นี่เป็นโรงเป็นคลินิกของหมอก่อนที่เราสิไปส่งตัวไปอั่นโรงพยาบาลเนาะจ้ะเนาะ การป่วยอยู่ในอเมริกานี่สำหรับผู้เพิ่นมีใบมันก็ง่ายอยู่จ้า แต่หลายคนเพิ่นอาจจะบ่มีใบก็ให้ไปหาหมอเด้อจ้ะเด้อถ้าป่วยหนักหนักเพราะว่าสามารถเขาจะรักษาเราก่อน แล้วก็สามารถเอ่อจ่ายทีหลังได้ หลังจากที่เขารักษาเราจบแล้วเขาจะส่งบิลก็คือส่งเอ่อค่าใช้จ่ายน่ะไปจ้า แล้วเขาเราก็จั่งจ่ายเขาเป็นรายเดือนก็ได้จ้า สะสำหรับผู้ที่บ่มีประกันเนี่ยก็ยากอยู่จ้า แต่ถ้ามีประกันคือประกันสุขภาพเพิ่นจะครอบคลุมทุกอย่าง การไปซื้อประกันในอเมริกาก็มีความแตกต่างเด้อจ้า บริษัทประกันในอเมริกาหลายแรงจ้า แต่ก็มีประกันดีประกันบ่ดี ประกันที่เคลมได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ประกันที่เคลมได้ เราต้องเบิ่งว่าเขาระบุไว้จักเปอร์เซ็นต์จ้า ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์การที่ซื้อประกันเนี่ยต้องเบิ่งแล้วก็ต้องหาข้อมูลดีดีพร้อมเด้อจ้า เพราะว่าคนโดนหลอกเรื่องการซื้อประกันในอเมริกาหลายหลายจ้า บางคน คิดว่าการซื้อประกันแล้วสามารถไปหาหมอแล้วใช้ได้เลย อันนี้บ่ได้ครอบคลุมทุกอย่างบ่แม่นเด้อจ้า แล้วแต่บริษัทแต่ละบริษัทก็บ่คือกันจ้า ถ้ามีประกันจากการบริษัทที่เราเฮ็ดงานอันนั้นน่ะดีจ้า แต่ถ้าผู้ใดเพิ่นเพิ่นบ่ได้เฮ็ดงานซื้อประกันก็ต้องเบิ่งดีๆเนาะจ้ะเนาะ ประกันอยู่นี่ราคาแพงแสนแพงคือกันจ้าค่าประกันสุขภาพ อันนี้บ่ได้เว้าถึงประกันอย่างอื่นนะจ้า ประกันสุขภาพก็ต่างหาก ประกันรถ ประกันบ้าน ประกันชีวิต ประกันต่างหาก อันนี้เว้าถึงประกันสุขภาพแพงจ้า ขั้นต่ำอย่างต่ำๆเลยนี่ห้าร้อยเหรียญ ห้าร้อยเหรียญ คือน้อยมีสี่คน พ่อแม่ลูกลูกสองคนเนาะจ้ะเนาะ ก็สี่ สี่คนนี่ได้ประกันจากบริษัท ขนาดได้ประกันจากบริษัทก็ยังถือว่าแพงเลยจ้ะ เราเสียครึ่งหนึ่งบริษัทเสียครึ่งหนึ่งก็ยังแพงอยู่จ้ะ แต่ถ้าเราซื้อประกันโดยที่เราบ่มีเอ่อบ่มีอั่นบริษัทบ่ได้เฮ็ดงานเนาะจ้ะเนาะ น้อยเคยซื้อประกันตอนตอนที่ว่าสามีเฮ็ดธุรกิจของเจ้าของนี่ล่ะจ้ะ อันนั้นน่ะแพงแรงจ้ะ เดือนหนึ่งอะพันห้าร้อยเหรียญคือทั้งหมด แล้วก็ไปหาหมอก็จ่ายจ่ายยี่สิบลางเทื่อจ่ายยี่สิบเหรียญสามสิบเหรียญ แต่ถ้าเป็นฟันกับสายตาบ่ได้จ่ายจ้ะ เพราะว่าฟัน เขาจะมีฟันหนึ่งปีแต่เราจะไปหาสองสามปีอันนั้นน่ะ โอ้ไปหาสองสามเทื่อต่อปีอันนั้นจ่ายจ้ะ แต่ถ้าปีหนึ่งเราไปเทื่อหนึ่ง หกเดือนครั้งหนึ่งเขาจะกำหนดไว้เนาะจ้ะเนาะ สายตานี่หนึ่งปี อันเนี้ยจ่ายนอกเหนือจากที่ประกันเขาบ่ได้เอ่อรวมอยู่เนาะจ้ะเนาะ นี่ล่ะจ้าสุขภาพจ้า เราดูแลสุขภาพของเราเองจ้า กินดี บางคนกินผลไม้กินผักกินดี บางคนก็ป่วยก็เป็นโรคได้จ้า อีกอย่างหนึ่งบ่แม่นว่าเรากินดีแล้วเราสิบ่ป่วย มันขึ้นอยู่กับร่างกาย ขึ้นอยู่กับทางบนเพิ่นส่งเราลงมาพร้อมจ้าว่าเหตุการณ์นี้จะเกิดขึ้นตอนใด อย่างแรกเราต้องเฮ็ดให้จิตใจเรามีความสุข มีมีพลัง มี คือเราอย่าเฮ็ดให้อย่าเครียด การที่เครียดโรครุมเร้าทันทีเลยจ้า อย่าเครียดให้มีความสุขใช้ชีวิตไปทุกมื้อให้มีความสุขในทุกๆมื้อเนาะจ้ะเนาะ การกินก็อีกอย่างหนึ่ง แต่อย่างหนึ่งอย่างแรกก็คือจิตใจของเราเนี่ยสำคัญแรงจ้า ก็มาการกิน การกิน บางคนก็กินมีประโยชน์บ่มีประโยชน์ กินไปจ้า เราอยากหยังเราก็ต้องซื้อกิน แต่แค่กินหลายกินน้อย กินปริมาณกะเอาจ้า แล้วก็ผลหมากรากไม้ก็กินตามที่เรามักนี่ล่ะจ้า อยู่อเมริกาก็จะหายากแหน่จ้า บ้านเราก็หาง่าย อยู่อเมริกากินเท่าที่เรามีนี่ล่ะจ้า มีหยังก็ซื้อกินไปเนาะจ้ะเนาะ ใช้ชีวิตทุกมื้อให้มีความสุขจ้า คนเราอยู่แค่ยืมแค่ร่างกายเขามา ยืมแค่ร่างกายมาใช้ชีวิตอยู่แค่นี้ชาตินี้ แต่ว่าเราก็บ่ได้รู้เลยอนาคตมันจะเป็นแบบใด ใช้ชีวิตทุกมื้อให้มีความสุขจ้า ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมติดตามจ้า สวัสดีจ้า